เทศบาลนครลำปาง ขอเชิญร่วมประเพณีแห่เทียนพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ เย็นวันจันทร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม เชิญรับฟังทอล์กโชว์ธรรมะคละเพลงสร้างสรรค์ ในเทศกาลเข้าพรรษา กับธรรมะรูปแบบใหม่ หลากหลายสาระ ธรรมะคละเพลงสนุกสุดมัน โดยพระอาจารย์สุรเดชรัตนเมธี ธรรมะเดลิเวอรี่จูเนียร์ลำปาง ศิษย์เอกพระมหาสมปองตาลปุตโต พร้อมศิลปินน้องเมอร์ซี่ตีสิบ สาวน้อยร้อยเวที อ้อมรัตนัง ลูกทุ่งสายพันธุ์ใหม่โดนใจวัยรุ่น น้องพึ่งอาสยาม ลูกทุ่งไทยสไตล์วัยใส ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ณ ข่วงนคร เช้าวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ชมขบวนแห่เทียนพรรษาสุดตระการตา บริเวณสวนสาธารณะเขลางนคร สร้างสรรค์สิ่งดีงามโดย เทศบาลนครลำปาง